มุมนี้สวยมากถ่ายรูปให้หน่อยสิ แต่งตัวแบบนี้ไม่แก้ผ้าเลยละหนู ว่าไงนะคะป้าเปล่าเราแค่ถามดู บางอย่างถ้าไม่พูดก็ไม่มีใครว่าปะโอ้ยเอาเถอะจ้า คนเขามองมาคงคิดว่าหนูขาย เล่นแต่งตัววับแวมให้ดูฟรีดูง่าย อยากจะอ่อยผู้ชายซะจนดูไร้ค่าป้ารู้ไหมเนี่ยความคิดแบบเนี้ยแหละ ที่ทำให้ผู้หญิงดูไร้ค่าผู้หญิงต้องเรียบร้อยผู้หญิงต้องมิดชิดนะ ถึงจะดูมีค่าอ๋ออยากจะอาเจียนคุณค่าของผู้หญิงอยู่ที่ความมั่นใจ อยากจะใส่อะไรก็ควรได้ใส่ไม่ใช่หรอมีความสุขกับตัวเอง ไม่ได้ทำเพื่อเพศพ่อมองเป็นแฟชั่นนะอย่าไปคิดต่ำตมนี่แกกิริยาสอดถึงสกุล โปรดอย่าทำตัวแบบสะทุนต่อให้ใส่ผ้าถุงนุ่งยาวถึงตาตุ่มแต่ปากพลอยไม่หยุดก็ไม่ช่วยอะไร
โอ้ยเด็กสมัยนี้
attitude ป่วยมากก็หุบปาก มารยาทรู้จักไหม